สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยพิเศษนะครับฮานอยพิเศษของวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับอ่ายี่สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ฮานอยพิเศษนี้ก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับพิเศษนะออกทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับเวลา ห้าโมงเย็นนะครับ สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น ของทุกวันทุกวันเลยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับทุกๆวันทุกๆวันเช่นเดียวกันนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับเฮงๆเฮงๆนะแนวทางก็จะมาวางเลขเด็ดให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับของทุกวันทุกวันเลยนะครับช่อง vip tammada ก็ขอขอบพระคุณนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอืมอ่า จะมี จะมีสิ่งดีๆมาฝากก็คืออ่า คาถานะครับคาถาป้องกันภัยเวลาเราหลับเรานอนนะเรานอนกลางค่ำกลางคืนหรือว่าป้องกันภัยต่างๆนะครับอ่าก็ท่องนะโมสามจบนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะครับ ท่องสักสามรอบ ห้ารอบเจ็ดรอบก็ได้นะครับแต่อาจารย์จะท่องทีละสามรอบเท่านั้นนะครับเวลาไปไหนมาไหนก่อนขึ้นรถลงเรือก่อนก่อนก่อนที่จะเดินทางก่อนที่จะอะไรทุกสิ่งทุกอย่างนะครับจะท่องคาถานี้นะครับคาเตสิคาเตสิ กิงกาลนาคาเตสิอหังปิตังแคนามิแคนามิหนึ่งคาเตสิคาเตสิกิงกาลนาคาเตสิอหังปิตังแคนามิแคนามิคาเตสิคาเตสิกิงกาลนาคาเตสิอหังปิตังแคนามิแคนามิสามรอบก็พอนะครับมันก็จะ ดีมากๆเลยนะ ยอมรับว่าดีมากๆแต่เราต้องทำความดีนะครับทำความดีทำบุญทำทานเสริมบารมีนะครับคาถา ครับบารมีของคาถานี้ก็จะเกิดนะครับประมาณนี้อ่าประเภทคนทำชั่วเยอะๆมาท่องคาถานี้ก็ ไม่ได้เลยไม่เกิดผลอะไรเลยนะครับประมาณนี้นะอ่ะเราก็มาชมสิ่งของเราดีกว่านะครับอันนี้เป็นของดีๆที่นำมาฝากนะครับไม่ใช่ของแถมนะของดีๆที่นำมาฝากเลยนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับอ่ะเริ่มจดเลยนะครับ วันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าฮานอยพิเศษออกทุกๆวันเวลาห้าโมงเย็นถึงห้าโมงครึ่งเด่นสอง สาม สี่นะครับเน้นที่สองกับสามรองคือสี่นะครับใครชอบเลขสี่ก็จัดไปก็ได้นะครับส่วนสายสาม ห้า สาม สาม ห้า หก สาม สาม หก เจ็ด สาม สาม เจ็ด แปด สาม สาม แปด เก้า สาม สาม เก้า ห้าสองสองห้าหกสองสองหกเจ็ดสองสองหกเจ็ด แปดสองสองแปดเก้าสองสองเก้านะครับไปกลับนะตามนี้เลยนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับจดเอานะใครจดไม่ทันก็ใครทำถ่ายภาพหน้าจอเป็นแค่แก๊กเดียวนะครับประมาณนี้นะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ